ตกเรือ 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 นี่ครับ อยู่ ตัวเล็กครับตัวนี้ ไป กันซาดิส ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นครับขึ้น โอเคดูครับ2 โลกว่าครับ โอเคครับกินโอเว่นเบดนะครับใบพัด สเลดเบดใบพัด นะฮะคู่ใบพัดจิ๋วครับ ตีไกลๆเลยครับ gripper ไหนมอง สองไม้ครับคอกนี้ คันซาดิดเมื่อกี้นะฮะอันนี้ป่ามันรกหน่อยนะครับ ใช้เวทใหญ่นะฮะ12 25นะ เป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับ นะฮะงัดลอยงัดหงายครับ ทะลุกระหม่อมครับ นะฮะ คมมากครับเบ็ด เอาต้องพึ่งไต่แล้วครับไต่ อ่ะกดมา เหนื่อย เนี่ยฮะไต่นิว ลูกตาเล็กครับ โอเคครับ นะฮะ โอเว่นเบดนะครับสแลดเบดนะครับอ่ะปล่อยนะครับ ลูกอยู่นี่แล้วครับ
นี่ปล่อยกับลูกเรียกลูกมันมา เรียกลูกมันมา
มา จะมาไหมละมั้ง
เรียกมันไหม มาเลย
ไปแล้วครับอย่างนั้นไม่มาแล้วครับลูกมัน น้ำตื้นครับ เอ้ย โอเคนะครับคันซาดิดงัดลอย 12-25 ครับ ครับเจอกันคอกใหม่ครับ
ตบอยู่กลางเขื่อน
ออกมา
นี่อุ้ยดีนะเว้ย จริงไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวขับเรือไปเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับตกเรือไปแล้วครับโอ้ย ได้แล้ว ได้ได้ ได้แล้ว
ขับเรือโยก
เกือบตกเรือ
โยกแล้ว
ได้แล้วครับ
โยกแล้ว ขับเรือโยกเลย
มาเกือบตกเรือโอ้ยใหญ่
โอ้โห เต็มปาก
แปดแปด แป๊บนึงแป๊บนึง ผมจับกล้องแป๊บนึงเสีย
กับทับเรือ อันซาดิสไททูนะครับ
โอ้โห
ปากครับ
แปดไหมครับ
หมกครับ69นะครับ ดูมันแดกครับ
เต็มปากโอ้ย
ไอ้คอมึงจะอมไปเลยเหรอเนี่ย
โหดครับห้องนี้ตกทุกไม้
8 โล 7 โล 7 โลกว่า8 โลได้นะ นี่ครับ คันไททูนะครับ ซาดิสไททู สาย PE 4นะครับยกเลย โอเว่นซุปเปอร์นึบ มันจะหักไหมเนี่ย ฮะ ตัดดีไหม
หักล็อก ไม่หักยกเลย
เอา ยกก็ยกสิวะ ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น ฮะ โอ้ย ต้องยกเวียงๆนะ ดูครับ
โอ้ย
เดี๋ยวจริง
ซื้อรถ สาดิตไททูครับ 12-25 นะครับ โอ้เกือบหายลมแรงครับดู สาย PE4 ครับซุปเปอร์หนึบนะครับ โอ้ ยอดครับ เหยื่อมกแลบนะครับสีขาวดูครับ
เรือเต็มปากเลย
มกแลบนะครับ โอเค
โดนครับ ปลาดิ ครับใหญ่นะครับ โดนจนได้ครับ ไม่เลยครับ เตะทรพีครับ นี่ครับ นี่นะครับขันซาดิสครับ โอ้โหเช้าแล้วกัด สองคอกหลุดหมดครับ นี่ครับ เตะทรพี นี่ครับ สบายสบายครับ นี่ครับพังเลยครับ นี่นะครับ คันซาดิต 10-20 ครับท้าย2ครับ ไว้ใจได้ครับ ขอแค่เบ็ดติดเต็ม ยกโลดสวิงไม่ต้องนะครับ คันซาดิต สวิงไม่ต้อง
โดนครับโดนโดนโดน
เอาละครับ องลงองลง
โอ้โห ไหสวย กัดนะฮะ
ครับผม
เตะทรพี
ใส่ใบพัด
ใส่ใบพัดครับ โอ้โห เต็มเงี้ยง
ยก
ทำไงครับ ยกครับว้ายสุดยอด คันซาดิส โอ้โหโหดชิบหายข้องนี้ นี่ตัวผู้อ่ะ
ไม่เสียหลัก
สุดๆฮะ
ไม่เสียแรงครับ
นี่ฮะซาดิส ตัวนี้10-20ไทวันนะครับ ส่วนเหยื่อเป็น ตองโมนิดหน่อย นะครับ
ระวังพี่ระวังขา
โอ้ ตัวนี้เป็นเตะทรพีนะฮะ เตะทรพีตัวใหญ่งานชะโด นะครับ เอามาใส่ใบพัดโมนิดนึง นะครับ นี่ ดูฮะ ใส่ก็โอเค3 โล2 โลกว่า นะครับ ถ่ายรูปครับ